หลอนก่อนเล่า เฮ้ยไอ้สมหน้า ได้ยินว่าวันก่อนเอ็งเห็นคนแปลกหน้าไม่ใช่เหรอ
ข้าก็ไม่แน่ใจนะลูกพี่สมถึกมันนั่งอยู่ในที่มืดนะ
โอ้ยว่าแต่เอ็งแน่ใจใช่ไหมล่ะว่ามันเป็นคน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกพี่พูดกับมันแค่สองสามคำมันก็หายไปไหนไม่รู้แน่
นั่นไงน่าจะโดนผีหลอกละสิท่า
ไอ้คนที่ว่านะมันใช่คนนี้ไหมไอ้สมนา
โอ้ยนี่มันไอ้ป้อมหลานยายเป๋อดิเอ็งมาทำอะไรที่นี่ฮะ ยังมาชี้ขวดเหล้าพวกข้าอีกอยากกินละสิท่า อันที่จริงข้าก็อยากให้เอ็งลองอยู่ละนะแต่ว่าเอ็งยังเด็กยังเล็กแล้วมันก็หมดแล้วด้วยรีบกลับไปกินน้ำข้าวไปป่านนี้ยายเอ็งรอละบ้าง
แหมหนูจะกินนะ
ดูมันสิเดี๋ยวนอนคว่ำนอนหงาย
พวกเรารีบไปเถอะลูกเพเอ็งรีบกลับไปเถอะนะเที่ยวไปนอนแผ่ซะทั่วเลย
โอ้ยปล่อยมันไว้ตรงนั้นละนะอย่าไปสนใจมันเลยไปเว้ยพวกเรา
นอนเล่นในนี้ก่อนนะเพื่อนไม่ต้องห่วงเรื่องเมียเองหรอกนะเดี๋ยวข้าจัดการให้เอง ฟังจากคำพูดแล้วสิ่งที่อยู่ในหลุมก็คงเป็นคนแน่ๆและต้นสายปลายเหตุจะเป็นเช่นไร ขอเชิญอดทนแล้วก็รับชมกันต่อไป นางโฉมศรีผู้มีหน้าตาเป็นอาวุธจนทำให้หนุ่มๆต่างก็พากันมาสะดุดในความงดงามของใบหน้าและหนุ่มผู้โชคดีได้ครอบครองหัวใจนั่นก็คือไอ้นุ่นการเดินทางไปทำงานของไอ้นุ่นมันก็ได้สิ้นสุดลงด้วยการกลับมาที่บ้าน พี่กลับมาแล้วจะโฉม เมื่อได้เห็นผัวรักกลับมาก็ทำท่าเหมือนจะดีใจทั้งสองต่างก็ถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันไปตามภาษาก่อนจะได้พากันไปคุยต่อในบ้านหลังน้อย รีบเข้าไปข้างในกันเถอะข้างนอกยุงมันกัดและทั้งสองก็ได้คุยต่อกันจนถึงเช้า อ้าวดูซิใครมาหาข้าแต่เช้าเนี่ย สงสัยไม่ได้นอนเลยสิท่าเมื่อคืนนะข้าเห็นคนเขาบอกว่าเองมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะมาหาแต่ก็เกรงใจนะเพื่อน ข้าก็คุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะไม่ได้เจอกับเมียมาตั้งหลายเดือนแล้วงั้นคืนนี้จะไหวไหมล่ะข้าจะซื้อเหล้ามาเลี้ยงเนี่ย ข้าไม่เป็นไรหรอกนะเอาเป็นว่าไม่เมาไม่เลิกแล้วกันนะไอ้ป้องถ้าอย่างนั้นบอกให้เมียเองทำกับแก้มรอเลยเดี๋ยวข้ากลับมา งั้นก็รีบกลับมากินฝีมือของเมียข้าไวๆนะเว้ยไอ้ป้อง ตรงนี้ยุงมันเยอะโฉมรีบไปนอนก่อนก็ได้นะจ๊ะเมื่อได้ยินคำพูดของไอ้นุ่นแม่โฉมก็รีบเดินไปโดยส่งสายตาหยาดเยิ้มมาที่ไอ้ป้องส่วนไอ้ป้องก็ได้แต่ยิ้มตอบ เอ็งจะกินกับแก้มหรือจะกินเมียข้าวะฮะไอ้ป้องแหมไอ้นุ่นก็คนสวยยิ้มให้ถ้าไม่ยิ้มตอบก็กระไรอยู่นะเออข้าก็เย้าแกเล่นไปอย่างนั้นล่ะนะเพื่อนและสองเพื่อนเลิฟต่างก็ร่ำสุรากันจนได้ที่ในขณะที่ไอ้นุ่นเดินไปทำธุระไอ้ป้องก็ได้พูดออกมา หมดกลมนี้ข้าก็ขอไปนอนก่อนนะเว้ยพวกเอ็งจะได้พักผ่อนกันนะไม่รู้ว่าไอ้ป้องเอาอะไรใส่เข้าไปในแก้วเหล้ามันได้ยื่นแก้วเหล้าแก้วสุดท้ายให้กับไอ้นุ่นไปแก้วนี้ข้ารินให้เองนะเว้ยฉลองมิตรภาพของเราไง เอากินข้าก็ได้เองนี่แหละมาเป็นหูเป็นตาช่วยดูโฉมให้ข้าว่าแล้วไอ้นุ่นก็กระดกจนหมดแก้ว ข้าก็ไม่ไหวแล้วว่ะขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเว้ยทำไมไม่นอนค้างกับข้าที่นี่เลยล่ะข้าเกรงใจนะกลัวจะเป็นก้างขวางคอไปละ ถ้างั้นก็กลับบ้านดีๆนะเว้ยไอ้ป้องนี่มันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยสมแล้วที่คบกับข้ามาตั้งยี่สิบกว่าปี โอ้ยทำไมถึงเมาอย่างนี้เนี่ย นอนเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าไอ้ป้องนั้นลืมอะไรจึงได้ย้อนกลับมา เองก็คออ่อนเหมือนกันนะไอ้นุ่นไม่ต้องห่วงนะโฉมเดี๋ยวพี่พามันไปนอนเอง รีบเข้าไปข้างในเถอะเดี๋ยวยุงจะกัดเอา ท่าทางของไอ้ป้องไม่เหมือนคนที่กำลังจะพยุงกันไปนอนมันได้เอาไอ้นุ่นเพื่อนเลิฟขึ้นบ่าแล้วก็แบกไป และนี่ก็คือคำตอบว่าใครนอนอยู่ในหลุมข้าก็แค่ใส่ยานอนหลับกับยาสลบผสมกันแค่นั้นละหวังว่าเองคงจะได้ตื่นขึ้นมาอีกทีในโลกใหม่นะเพื่อนหลังจากที่ได้ขุดหลุมฝังเพื่อนรักสำเร็จมันก็ได้ย้อนกลับมาและดูจากสีหน้าของแม่โฉมสีแล้วคงจะรู้เห็นเป็นใจด้วยแน่ๆไม่มีใครรู้ใครเห็นหรอกนะถึงไอ้นุ่นมันไม่รู้วันนี้วันหน้ามันก็คงจะรู้อยู่ดี สู้ทำให้มันไม่รู้ดีกว่าและอีกอย่างนะชาวบ้านก็ไม่รู้ว่ามันกลับมาแล้วด้วย ไม่นานเรื่องก็เงียบไปเองละนะชาวบ้านยิ่งลือว่ามันไปมีเมียที่อื่นแล้วมันคงไม่ย้อนกลับมาหรอกสาวหน้าตาดีแต่ทว่ามีจิตใจที่ชั่วยิ่งได้ผัวสำรองที่ไม่พร้อมจะเป็นคนดีแล้วด้วยต่างก็พากันคิดร้ายทำลายชีวิตของไอ้หนุ่มที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่และยังได้ทรัพย์สินจากน้ำพักน้ำแรงของไอ้หนุ่มผู้โชคร้ายเรียกง่ายๆว่าหามาแทบตายกลับถูกชุบมือเปิบด้วยคนชั่วสองคน แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นหลุมดินที่ฝังไอ้นุ่นเอาไว้เกิดการขยับเขยื้อนก่อนที่ไอ้นุ่นผู้โกงความตายได้สำเร็จจะได้โผล่ออกมา ก็ว่าแล้วทำไมมันยิ้มให้กันแปลกๆและการปฏิบัติการล้างแค้นของไอ้นุ่นก็ได้เริ่มต้นขึ้น อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะใส่ชุดดำไว้ทุกข์ให้ข้าซะด้วย ส่วนไอ้ป้องมันก็รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังแอบมอง อะไรแวบๆวะ หรือว่าข้าตาฝาดเมื่อไม่เห็นว่ามีอะไรทั้งสองก็พากันขึ้นบ้าน ส่วนไอ้นุ่นก็อาศัยจังหวะที่ทั้งสองเผลอได้ย่องไปที่หม้อกับข้าวก่อนจะได้ควักผงนัวตากะโหลกไขว้ออกมา ข้ามาเพิ่มรสชาติอูมามิให้เองทั้งสองจะได้เป็นมื้อสุดท้ายไง สิ้นเสียงความคิดของไอ้นุ่นมันก็ได้ถอยออกมารอดูผลงานและฤทธิ์ของผงนัวก็ได้ทำงานหญิงชั่วชายโฉดต่างก็ดิ้นทุรนทุรายเรียกง่ายๆว่าจากน้ำซุปกลายเป็นน้ำในกะละมังซักผ้าท่าทางจะอร่อยนะข้ามาช่วยปรุงให้น้ำลายฟูมปากกันเลยนี่ เมื่อนางโฉมได้ยินเสียงของอดีตผัวรักจึงค่อยๆเอียงคอหันไปมอง ไม่ต้องพยายามหรอกถึงยังไงก็ไม่มีบทพูดส่วนไอ้ป้องนั้นคงจะสวาปามเข้าไปเยอะจึงทำได้แค่กอกลูกกระตาไปมา หลังจากนั้นร่างของทั้งสองก็ถูกนำไปไว้ในบ่อน้ำก่อนที่จะได้ถูกก้อนหินก้อนดินฝังกลบไป และในทุกๆวันไอ้นุ่นก็จะหันไปมองที่บ่อน้ำเหมือนเฝ้ารออะไรบางอย่าง จนกระทั่งมือที่เขียวค้ำค่อยๆโผล่ออกมา และวิญญาณของแม่โฉมศรีและไอ้ป้องชูรักก็ได้ขึ้นมาจากบ่อน้ำใบหน้าของผีทั้งสองแสดงอาการโกรธเกรี้ยวก่อนที่จะค่อยๆเข้าไปหาไอ้นุ่น แต่ท่าทีของไอ้นุ่นดูเหมือนว่าไม่ตกใจเลยราวกับว่ามันได้กลายเป็นคนสติวิปลาสหรือว่าบ้าไปแล้วเพราะเอ็งคนเดียวทำให้พวกข้าต้องมาอยู่ในเมืองผีเอ็งต้องมาอยู่กับข้าแล้วทำไมเอ็งเพิ่งโผล่มาล่ะ ข้าก็รอเอ็งอยู่ตั้งนานแล้วนี่พวกเอ็งคงไม่รู้สินะว่าคนที่ถูกหักหลังจากการรอคอยนั่นมันเป็นยังไง เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะหรือว่ากลัวพวกข้าจนเสียสติไปแล้ว ข้าก็รอเอ็งสองคนไปลงนรกด้วยกันกับข้านี่ไงเล่า ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นเชือกของไอ้นุ่นได้จบลงและการชำระแค้นได้สร้างความยุติธรรมให้กับคนทั้งสามหมดสิทธิ์ที่จะเรียกร้องและยักยอกทรัพย์หาผลประโยชน์เข้าใส่ตัว
หลอนก่อนเล่า
ยามเช้าตะวันรุ่ง เงาสีดำของใครก็ไม่รู้ยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างๆบ้าน ก่อนที่เงาที่ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นผู้หญิงได้หายไป และดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนั้นกำลังนั่งค่อมเจ้าของบ้าน จนกระทั่งเวลานั้นผ่านมาจนถึงเช้า นางลำดวนเอ้ยทำอะไรกินแต่เช้านั่นนะก็แง่ละตาเอ้ยคนเขากำลังจะมีผัว ว่าแต่ทำอะไรกินเหรอฮะนางลำดวน เสียงของสองเฒ่าตากับยายที่พูดเย้าหลานสาวเล่นซึ่งดูเหมือนว่ากำลังนั่งใจลอยไปไกลอย่าบอกนะว่านั่งใจลอยจนหมาแมวคาบเอาไก่ไปกินแล้วนั่นนะ งานนี้คงไม่ได้กินต้มไก่กันแล้วสินะตาไปหาทำส้มตำกินกันเถอะเมื่อเฒ่าถึกกับยายสีได้เดินจากไปหลานสาวก็ได้ยิ้มออกมาเหมือนกับรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในหม้อนั้นหายไปไหน ครั้นพอถึงเวลากลางคืนนางลำดวนก็ได้ลงมาทำธุระหรือว่าจะลงมาให้อาหารไก่ก็ไม่ทราบได้รู้แต่ว่าบัดนี้สุ่มไก่ได้ถูกเปิดออกมา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตัดภาพกลับมาอีกทีเจ้าไก่ก็มีชะตากรรมอย่างที่เห็น คราบของเลือดไก่ที่อยู่บนริมฝีปากนางลำดวนรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่ขึ้นคร่อมเมื่อเช้านี้คงเป็นผีปอบที่มาเข้าสิงแน่ๆข้าจะมาไหว้หวานให้ลุงวินาศไปขอสาวให้ข้าหน่อยนะ จะให้ข้าไปขอสาวเนี่ยนะนึกว่าให้ไปมัดตาสัง แต่ก็เอาเถอะข้าก็เห็นเองมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเรื่องแค่นี้ข้าก็คงจะพอช่วยได้ งั้นลุงวินาศก็เตรียมตัวไว้เลยนะเดี๋ยวข้าจะไปเชิญให้พวกสามสมด้วย เออลูกหลานจะได้ออกเรือนข้าก็ดีใจด้วยโว้ย หลังจากนั้นไม่นานไอ้หนุ่ยก็ได้มาโผล่ที่ทำการของแก๊งสามสม ข้าว่าจะมาเชิญพวกเองไปขอสาวกับข้านะในบ้านป่านั่นนะ ไม่มีสัญญาณตอบรับของแก๊งสามสมดูท่าทางไม่ยินดียินร้าย พวกเองเป็นอะไรกันเนี่ยหรือว่าไม่ดีใจที่ข้ากำลังจะมีเมียวะงานนี้มีเหล้าเลี้ยงด้วยนะโว้ย เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วไอ้สมตุ๋ยก็ทำท่าเหลือบไปมองลูกพี่สมถึกของมัน ส่วนไอ้สมหน้าก็ทำลักษณะคล้ายๆกันเหมือนรอสัญญาณอะไรบางอย่าง
โอ้ยเขาก็แกล้งแย่งไปอย่างนั้นละนะไอ้หนุ่ยเอ้ย
ไม่ใช่ไอ้หนุ่ยบอกจะเลี้ยงเหล้าเหรอลูกเพ
โอ้ยไม่ใช่เว้ยไอ้สมตุ๋ยนั่นมันของตายแล้วล่ะนะ ยังไงพวกเราก็ต้องดีใจกับมันอยู่แล้วนี่คนกำลังจะมีเมีย
นั่นน่ะสิข้าก็อยากเห็นว่าที่เจ้าสาวเองแล้วแหละไอ้หนุ่ย และคณะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านป่า
มากันเหนื่อยๆนั่งพักกันก่อนนะข้าฝากดูแลเพื่อนเองด้วยนะไอ้หนุ่ยเอ้ย
ได้จัดตาเดี๋ยวข้าจัดการเอง
เองก็สบายดีนะไอ้ถึกเอ้ยก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นแหละถ้าหลานสาวเป็นฝั่งเป็นฝาข้าก็สบายใจ ว่าแต่คนที่จะมาเป็นแม่ของลูกเองนะอยู่ไหนเล่า
เป็นยังไงกันบ้างจ้าหนุ่มๆอย่าบอกนะว่า
โอ้ยเอสมตุ๋ยนี่มันเสียงยายสีนี่
ทักทายลูกหลานกันพอหอมปากหอมคอยายสีก็เดินหนีไป ข้าก็คิดว่าเองชอบของหมดอายุ
โอ้ยเอ็งเนี่ยนะไอ้สมตุ๋ยคิดไปได้ นั่นไงเล่าว่าที่เจ้าสาวของไอ้หนุ่ยมันนะ
นางลำดวนได้โผล่ออกมาทักทายแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเดินกลับเข้าไป
ท่าทางขี้อายเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ละสาวบ้านป่าเขาเรียกว่าช้างเผือกละ
ว่าแต่ไม่ได้เป็นใบ้ใช่ไหมเล่า
ฉันพูดได้จ้า
โอ้ยข้าเขย่าเล่นนะพูดเบาๆได้ยินซะอีก
ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วคณะของเจ้าบ่าวที่กินกันจนได้ที่และก็มีหนึ่งนายที่ดันปวดท้องฉี่ขึ้นมาข้าไปยิงกระต่ายก่อนนะเผื่อได้สักตัวสองตัวจะมาทำกับแกล้ม
ข้าไม่อยากกินหรอกนะกระต่ายนะอยากจะกินงูจงอางผัดเผ็ดมากกว่า
โธ่ลูกพี่พูดซะข้าไม่อยากไปเลย ในขณะที่สมหน้ากำลังทำธุระอยู่นั้นสายตาก็ดันเหลือบไปเห็นแม่สาวลำดวนเขาให้ สงสัยจะเอาไก่ไปทำกับแกล้มให้พวกข้าละสิท่า สิ้นความคิดของไอ้สมหน้าสีหน้าเขามันก็เปลี่ยนไปแม่สาวลำดวนได้ก้มกัดไปที่ตัวของไก่ก่อนที่จะได้เงยหน้าหันมามองไอ้สมหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วล่ะลูกพี่สมถึกเมื่อกี้ก็เห็นอะไรด้วย
อะไรของเอ็งไอ้สมหน้าทำตัวละรับล่อล่อดูสิอุ๊ยจะพูดอะไรก็ไม่ยอมพูด
ก็เมื่อกี้นะข้าเห็น
เออข้าก็เห็น
ยังไม่ทันที่ไอ้สมหน้าจะพูดอะไรแม่สาวลำดวนก็ได้โผล่มาจากด้านหลัง
โอ้ยคงกลัวพวกข้าจะไม่อิ่มละสิอุตส่าห์หาไก่มาให้ทำกับแกล้ม
ล่ะล่ะลูกพี่
โอ้ยอะไรของเอ็งเนี่ยสมหน้ารีบไปรับไก่กับแม่ลำดวนสิ
พวกพี่กินกันให้อร่อยนะ จะได้เนื้อแน่นๆ
ขอบใจนะจ๊ะรีบไปนอนเถอะนะเดี๋ยวนอนดึกจะขอบตาดำเอานะ
ขอบใจจ้า
เอาไอ้สมหน้ามัวยืนบื้ออยู่ทำไมเล่าจะทำอะไรก็รีบทำเอามาให้ข้านี่เดี๋ยวข้าทำให้เอาลุงวินาศไม่ยอมหลับยอมนอนละเนี่ยก็เพราะว่าบางอย่างทำให้ข้านอนไม่หลับนะสิ
เมื่อลุงวินาศได้ไก่ก็ได้จับลงไปในหม้อก่อนที่จะได้สวดบริกรรมคาถา ไม่นานนักเจ้าไก่ที่ดูปกติก็กลายเป็นไก่ดำไปซะอย่างนั้น
ท่าทางจะตุ๋นไก่ดำให้พวกข้ากินละสิท่า
และสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหม้อก็ได้เกิดขึ้นกับแม่สาวลำดวนที่อยู่บนบ้านเช่นกัน
ไอ้หนุ่ยเอ้ยเอ็งรีบไปดูว่าที่เจ้าสาวของเอ็งสิมันจะดีเหรอลุงวินาศก็ถ้าเอ็งไม่ขึ้นไปละก็ข้าอาสาขึ้นไปแทนเอง
ว่าแล้วไอ้หนุ่ยก็ขึ้นไปดูแม่สาวลำดวน ส่วนด้านล่างก็ปรากฏร่างของแม่สาวลำดวนอีกคน
มาให้ข้ากินไส้ซะดีๆ
เอาไงดีลูกพี่
ข้าก็ไม่รู้โว้ยพูดได้ก็พูดประโยคอะไรที่ไม่น่าฟังซะเลย
พูดยังไม่ทันขาดคำไอ้สมหน้าก็รีบวิ่งออกตัวไปคนแรก
แล้วทีนี้เอาง่ายดีละลุงวินาศไม่ต้องทำอะไรหรอกนี่มันไม่ใช่ปอบเชื้อแค่ลมเพลมพัดนะ
จากร่างของแม่ผีปอบสาวลำดวนก็ได้กลายเป็นร่างของผีอีกตน
มันเผยร่างจริงออกมาแล้วลุงวินาศ
ร่างผีปอบที่ถูกไฟไหม้ลามได้กลับกลายเป็นดวงไฟพร้อมที่จะพุ่งทะยาน
มันหนีไปทางนู้นแล้วลุงวินาศ มันไปได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวมันก็หมดฤทธิ์
และก็จริงดังว่าวิญญาณของผีปอบสาวไปไม่ถึงไหนก็ถึงกับวายวอด
งั้นข้าขอไปนอนก่อนนะพวกเองก็รีบไปนอนละพรุ่งนี้จะได้สู่ขอให้เป็นการเป็นงานโอ้ยว่าแต่ไอ้สมหน้ามันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยข้าวิ่งมาถึงไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะวิ่งวนรอบบ้านเลยเอ็งก็ตื่นเช้าเหมือนกันเหรอไอ้หนุ่มและเมื่อไอ้สมหน้าได้หันมาเจอกับแม่เฒ่ามันก็วิ่งหนีต่อไป
ตื่นเช้าและยังวิ่งออกกำลังกายอีกนะเนี่ยรีบไปทำกับข้าวกับปลาก่อนแล้วกันเรา
ไอ้อ่อนเอ้ยอีนางผีปอบมันท่าจะแย่แล้วละ
มันไม่ยอมกลับมาใช่ไหมลูกเพ
มันไม่ใช่ไม่ยอมกลับหรอกแต่มันไม่มีสิทธิ์กลับมาแล้วนะสิแท้ที่จริงแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการปล่อยผีปอบนั่นก็คือเท่าปัญญาผู้ที่ได้เตรียมการมาล้างแค้นกับพระอาจารย์สมใจเกเรวโร และแผนการนั่นก็คือสร้างความปั่นป่วนและก็โกลาหลรอบนอก และสำหรับวันนี้ผมนายแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
Oh no! Huh? Oh no!
Got him!
Oh no! What?
Oh, hell no! Wow.
Huh? What?
Wow.
Yahoo!
Wow.
Yahoo!
What? Oh no! Oh no!
Wow.
Yahoo!
Oh my God!
Oh no!
Wow.
Oh no!
Nope.
Oh no!
Wow.
Okay.
Yahoo! Oh No!
Okay.
Yes.